แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์ความยาวประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คำในภาษาไทยสำหรับช่อง Motor Mania โดยเนื้อหาเกี่ยวกับเรือดำน้ำ Ohio Class ปี สองพันยี่สิบห้า หมายเลข ยู เอส เอส เจ็ดร้อยยี่สิบหก ซึ่งจัดทำในรูปแบบภาษาที่เหมาะสมสำหรับผู้ชมทั่วไปในรูปแบบสารคดีเทคโนโลยียานยนต์ โดยไม่มีหัวข้อ ในปี สองพันยี่สิบห้า โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำหน้า และหนึ่งในสัญลักษณ์ของพลังอำนาจทางทะเลของสหรัฐอเมริกาก็คือเรือดำน้ำคลาสโอไฮโอหรือที่รู้จักกันดีในชื่อ Ohio Class ซึ่งได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ จนถึงปัจจุบัน ยู เอส เอส เจ็ดร้อยยี่สิบหก คือหนึ่งในเรือดำน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดในตระกูลนี้ ที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในปี สองพันยี่สิบห้า โดยมีบทบาทสำคัญในแผนป้องกันประเทศเชิงกลยุทธ์ของสหรัฐอเมริกา ในช่วงเวลาที่การแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์และระบบป้องกันทางทะเลทวีความเข้มข้นมากขึ้น Ohio Class ถูกออกแบบมาเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่สามารถบรรทุกขีปนาวุธข้ามทวีป หรือ ไอ ซี บี เอ็ม ได้มากถึง ยี่สิบสี่ ลูกในอดีตแต่ต่อมาได้ถูกลดลงเหลือ ยี่สิบ ลูกตามสนธิสัญญาลดอาวุธระหว่างประเทศ โดยระบบขีปนาวุธที่ใช้ประจำการกับ ยู เอส เอส เจ็ดร้อยยี่สิบหก ในปี สองพันยี่สิบห้า คือ Trident ไอ ไอ ดี ห้า แอล อี ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ได้รับการปรับปรุงให้มีความแม่นยำสูงกว่าเดิมระยะยิงกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร และมีระบบการนำวิถีด้วยดาวเทียมและเทคโนโลยีเฉพาะที่สามารถหลบเลี่ยงระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างชาญฉลาด ตัวเรือของ ยู เอส เอส เจ็ดร้อยยี่สิบหก มีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร และกว้างเกือบ สิบสาม เมตร ใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์รุ่น เอส แปด จี ซึ่งผลิตพลังงานให้เพียงพอต่อการปฏิบัติภารกิจได้เป็นเวลาหลายสิบปีโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงใหม่ สามารถดำน้ำต่อเนื่องได้นานนับเดือนโดยไม่ต้องโผล่ขึ้นสู่ผิวน้ำและสามารถดำลึกได้ถึงกว่า สองร้อยสี่สิบ เมตร ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องจักรสงครามที่ยากต่อการตรวจจับมากที่สุดในโลก ความพิเศษของ Ohio Class ไม่ได้อยู่แค่พลังการโจมตีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการควบคุมและระบบการสื่อสารภายในเรือ ยู เอส เอส เจ็ดร้อยยี่สิบหก มาพร้อมกับศูนย์ควบคุมที่เชื่อมต่อกับระบบดาวเทียมสื่อสารของกองทัพ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรดให้รองรับ เอ ไอ ในการประมวลผลข้อมูลแบบเรียลไทม์ รวมถึงระบบป้องกันตนเองแบบอัตโนมัติเช่นอุปกรณ์ต่อต้านตอร์ปิโด ระบบปล่อยกับดักความร้อน และระบบการพรางตัวด้วยคลื่นเสียง Acoustic Signature Masking ที่สามารถหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์ใต้ทะเลและโซนาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในเรือดำน้ำลำนี้มีลูกเรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นาย ซึ่งได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้นทั้งในด้านการปฏิบัติการนิวเคลียร์ การควบคุมอาวุธ และการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ลูกเรือทำงานกันเป็นทีมในสภาวะกดดันสูงในพื้นที่จำกัดด้วยระเบียบวินัยที่เข้มงวดและความแม่นยำในการปฏิบัติภารกิจทุกวินาที ภายในเรือยังมีพื้นที่พักผ่อนห้องครัวห้องออกกำลังกายและพื้นที่ส่วนกลางซึ่งถูกออกแบบมาให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ใต้น้ำได้นานโดยไม่รู้สึกถึงความอึดอัด และถึงแม้พื้นที่จะจำกัดแต่การใช้เทคโนโลยีจัดการพลังงาน ระบบกรองอากาศและน้ำขั้นสูงก็ทำให้การใช้ชีวิตของลูกเรือปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุด ยู เอส เอส เจ็ดร้อยยี่สิบหก ยังมีบทบาทสำคัญในการป้องกันเชิงกลยุทธ์ โดยการทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของ Nuclear Triad ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมพลังนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกา ประกอบไปด้วยอาวุธนิวเคลียร์จากเครื่องบินทิ้งระเบิด ขีปนาวุธยิงจากพื้นดินและขีปนาวุธจากเรือดำน้ำ โดยเรือดำน้ำ Ohio Class ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุด เพราะสามารถล่องลอยในมหาสมุทรอย่างเงียบงันและยิงตอบโต้ได้จากจุดที่ศัตรูไม่สามารถคาดเดาได้ ในปี สองพันยี่สิบห้า ยู เอส เอส เจ็ดร้อยยี่สิบหก ยังได้รับการติดตั้งระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติด้วย เอ ไอ ที่สามารถประเมินสถานการณ์ได้ภายในเสี้ยววินาที พร้อมให้ผู้บังคับบัญชาเลือกวิธีการตอบโต้ที่เหมาะสมที่สุดในสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งระบบนี้ได้รับการออกแบบให้ไม่สามารถทำงานได้เองโดยไม่มีการอนุมัติจากมนุษย์ เพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีผิดพลาดหรือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน นอกจากบทบาททางทหาร ยู เอส เอส เจ็ดร้อยยี่สิบหก ยังถูกใช้ในภารกิจลับเช่นการสอดแนมตรวจจับการเคลื่อนไหวของศัตรูและสนับสนุนหน่วยรบพิเศษซีลในการแทรกซึมพื้นที่ชายฝั่งที่มีความอ่อนไหวต่อการเฝ้าระวัง เรือสามารถเปิดช่องทางลับใต้ทะเลเพื่อปล่อยหน่วยปฏิบัติการลับออกไปโดยไม่ถูกตรวจจับ แม้ว่า Ohio Class จะเริ่มเข้าประจำการตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แต่ด้วยการบำรุงรักษาและอัปเกรดระบบต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ยู เอส เอส เจ็ดร้อยยี่สิบหก ก็ยังคงทันสมัยและมีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์กองทัพเรือ โดยในปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพสหรัฐยังคงใช้งานเรือ Ohio Class จำนวน สิบสี่ ลำในฐานะเรือดำน้ำนิวเคลียร์ติดขีปนาวุธ และอีก สี่ ลำที่ปรับเป็นเรือยิงขีปนาวุธร่อน เอส เอส จี เอ็น ในอนาคต Ohio Class กำลังจะถูกแทนที่ด้วย Columbia Class ซึ่งมีเทคโนโลยีใหม่กว่าและสามารถปฏิบัติการได้เงียบยิ่งขึ้น ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไม่มีเกียร์ และไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงตลอดอายุการใช้งาน แต่ ยู เอส เอส เจ็ดร้อยยี่สิบหก และเรือในรุ่นเดียวกันก็ยังคงทำหน้าที่เป็นแนวหน้าขององค์การยับยั้งนิวเคลียร์ จนกว่ารุ่นใหม่จะเข้าประจำการครบถ้วนในช่วงปี สองพันสามสิบ ความยิ่งใหญ่ของเรือดำน้ำ ยู เอส เอส เจ็ดร้อยยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงแค่ความสามารถทางเทคนิคเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงความมุ่งมั่นของกองทัพเรือสหรัฐในการรักษาสันติภาพผ่านพลังการยับยั้งอาวุธ การมีอยู่ของเรือแบบนี้ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญทั่วโลก สร้างสมดุลในยุคที่สงครามอาจไม่จำเป็นต้องเริ่มด้วยปืน แต่มาพร้อมกับเทคโนโลยีเงียบงันและพร้อมตอบโต้ทันทีที่ถูกคุกคาม และนี่คือหนึ่งในเรือที่ทรงพลังที่สุดในโลก เรือที่ไม่เคยเผยตัวต่อสาธารณะ แต่กลับอยู่ใกล้กว่าเราคิดเรือดำน้ำ ยู เอส เอส เจ็ดร้อยยี่สิบหก เรือแห่งยุทธศาสตร์พลังเงียบใต้ผืนน้ำผู้พิทักษ์แห่งความมั่นคงทางทะเลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หากต้องการให้ฉันเพิ่มเสียงบรรยาย เสนอภาพประกอบหรือแปลงสคริปต์นี้เป็นวิดีโอ YouTube อย่างสมบูรณ์สามารถแจ้งได้เลยครับ